ชวนดูวินาทีที่ member GOT7 ค่ะเดินออกมาเซอร์ไพรส์ยองแจนะคะ หน้าน้องยองแจนะคะคือแบบตกใจมากนะคะ ยองแจค่ะไม่รู้เลยนะคะว่า GOT7 ค่ะจะมาเซอร์ไพรส์นะคะขนาดจินยองที่ว่างานยุ่งมากๆเลยยังมานะคะ แล้วยังได้ call กับแจ็คสันอีกด้วยนะคะ เรียกว่าใจฟูสุดๆค่ะ ไปดูยองแจคุยกับแจ็คสันว่าอย่างไรนะคะ ยองแจค่ะบอกว่าพี่แจ็คสันผมรักพี่จริงๆนะรู้ใช่ไหม
잭슨 형 내가 진짜 사랑해, 알지? 잭슨 형 저한테 뽀뽀 날려줬어. <laughs>
แจ็คสันค่ะก็แสดงสีหน้าอมยิ้มนะคะ เหมือนว่าแจ็คสันจะถ่ายงานอยู่ด้วยนะคะ แล้วยองแจค่ะบอกว่าพี่แจ็คสันส่งจูบให้ผมครับ 6 หนุ่ม GOT7 รวมตัวกันนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจมากเลยนะคะ งานนี้เดี๋ยวเราจะไปดูทางฝั่งของ Instagram ของยองแจนะคะ ยองแจค่ะโพสต์รูปสมาชิก GOT7 ทั้ง 5 คนนะคะ รวมไปถึงแท็กชื่อนะคะ สมาชิกทุกคนทั้ง 7 คนนะคะ รวมไปถึงแจ็คสันหวังแล้วก็มาร์คตวนด้วยค่ะภาพนี้นะคะก็ทำเอานะคะ แฟนคลับอากาเซ่ค่ะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวค่ะ และแคปชั่นของยองแจนะคะ แปลได้ว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณอากาเซ่ด้วยนะครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังนะคะ ในการเซอร์ไพรส์ยองแจในครั้งนี้ของหนุ่มๆสมาชิก GOT7 นะคะ เรื่องเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังก็คือ ซับลามค่ะต้นสังกัดของยองแจนะคะ ได้ติดต่อ member GOT7 ไปก่อน 1 เดือนล่วงหน้าให้มางานนี้นะคะ แล้วให้คูปองใช้ยองแจค่ะสำหรับให้ใช้ยองแจนะคะ ในงานของแต่ละ member ด้วยคนละ 1 ใบนะคะคุณผู้ชม member ไม่บอกอะไรยองแจเลยนะคะ แต่ เจย์บี ค่ะบอกคันปากมากอยากจะบอกจริงๆนะคะ ขยายความนิดนึงนะคะ ก็คือสมาชิก GOT7 คนไหนนะคะ อยากจะเรียกยองแจไปไหนไปรายการอะไรนะคะ สามารถที่จะไปได้นะคะ ซับลามจะให้ไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะก็คือที่มานะคะในการเซอร์ไพรส์ยองแจในครั้งนี้ค่ะ